ครับสวัสดีครับผมอ้วนคนกับดินนะครับและนี่ก็คือครบเครื่องเรื่องบ้านบ้านนะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคือบ้านต้นไม้ก็ยังบ่เสร็จนะครับแต่อ้วนคิดว่าเอ๊ะบรรยากาศในเรื่องของช่วงนี้เนี่ย มันน่าจะบ้านต้นไม้มันน่าจะมีเรื่องของเตาไฟโบราณอย่างเงี้ยนะครับอ้วนก็เลย เอ๊ะ ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับสำหรับอาจอาจจะนะครับเป็นไอเดียสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีบ้านต้นไม้หรือว่า มีมุมพักผ่อนและอยากจะเสริมด้วยเต่าเต่าโบราณนะครับเต่าแบบล้านนาอย่างเงี้ยนะครับก็วิธีทำการง่ายๆก็ประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวอ้วนจะลองเข้าไปใกล้ๆให้พี่ๆเพื่อนๆได้หันนะครับก็ทำโครงสร้างเป็นไม้เศษอย่างที่เหลือนะครับอ้วนก็ใช้ไม้เศษที่เหลือของของของที่จาก ในการสร้างบ้านเนี่ยนะครับมานะครับก็ทำเป็นขาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาดินใส่เข้าไปข้างบนนะครับ แล้วก็เอ่อไอ้ตรงนี้เนี่ยครับจะมีขายนะครับเป็นห้องว่าเคียงเนี่ยครับที่เป็นเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะอันละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเออนี่นะครับ ก็เอออ้วนก็เลยบอกว่าเออช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นแหมบรรยากาศหนึ่งเนาะพอดีช่วงนี้ก็ เรื่องของกระแสเรื่องของสมุนไพรก็ค่อนข้างจะมาแรงอยู่นะครับเพราะเรื่องของ พิษภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับก็สมุนไพรก็ได้ช่วยเยอะก็เลยเอ๊ะคิดแล้วอยากจะทำคลิปนี้เพื่อที่จะให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับลองเอาไอเดียเนี่ยไป adapt ไป ปรับ ใช้นะครับตามความเหมาะสมของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับว่าเอ๊ะเตาไฟตรงนี้ก็เข้าท่าดีเอออย่างประมาณเนี้ยนะครับนี่ก็เป็นไอเดียนะครับก็ตอนนี้ผมก็ทำ ที่เตรียมไว้นี่ก็จะมีเรื่องของผู้เฒ่าทิ้งไม้เท้านะครับมีเห็ดหลินจือ มี มะตูมนะครับอ่าแล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆนะครับ ในชุมชนนี่แหละครับเข้ามาเยี่ยมผมที่บ้านต้นไม้ตรงนี้ตัวก็เลยเตรียมกาแฟนะครับไว้ตรงนี้ตัวนะครับเผื่อรับรอง เพื่อนที่จะมาเอวหาในวันนี้นะครับก็ นี่นะครับเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าถ้ามีบ้าน ต้นไม้หรือว่ามีมุมพักผ่อนอาจจะเอาไปปรับปรุงใจนะครับก็ ถือว่าเป็นแฮม ไอเดียหนึ่งนะครับที่อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็สุดท้ายนี้ผมอ้วนคนกับดินก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ช่วยติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบไอเดีย หรือว่าอยากจะสอบถามอย่างอย่างใดนะครับก็เน้นย้ำผมกันนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดอ้วนคนกับดินนะครับ ก็ผมนะครับวันนี้นะครับก็ต้องคงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมอ้วนคนกับดินขอบคุณมากครับสวัสดีครับ